มีตัวครับ น้ำขุ่นมันจะกัดยากหน่อยนะครับผมมองมันมองยาก นั่นไง โดนไหมโดนไหมโดนไหม เรียบร้อย มันจะกัดไม่ค่อยแม่นหน่อยนะครับน้ำขุ่น อุ๊ย ตกหลุมปลานิล ก็เป็นปลาช่อนน้ำใหม่นะครับใหม่จริงๆครับผม คุ้นๆเลย อ่ะนี่ครับช่อนสระน้ำ คุ้นๆเป็นแอ่งครับผมกัด ยักษ์ยางแก้คันนะครับผมตัวนี้ใช้สีม่วงนะครับผม อ่ามันเป็นแอ่งจากที่น้ำไม่ค่อยมีนะครับผมเวลามีน้ำนะปลามันจะไหลเข้ามานะครับผมมันจะแทกเข้ามาเองนะครับผม ก็ ตีก็เลาะๆชายๆหญ้านะครับผมมันจะอยู่ตามหญ้า แต่มันจะกัดไม่ค่อยแม่นนะครับผมเพราะว่า น้ำมันขุ่น อันนี้ครับฝากงานด้วยนะครับ ใช้เป็นยักษ์ยางแก้คันสีม่วงนะครับผม ก่อหลายๆไม้ลากช้าๆนะครับผม มีตัวกัดครับ นี่ครับสุดยอดมากๆครับยักษ์ยางแก้คันครับ